ลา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  เอ๊ะ นี่มัน บริษัทรองพื้นกันกระสุน ที่เราจะมาร่วมงานกับเขานี่นะอ้ายตัวปิวตัวปิว ขึ้นไปหาเจ้าของบริษัทดีกว่ากับคนที่จะมา present งานให้เราในวันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันคนที่จะมาอะไรเนี่ยมาบุกรุกบริษัทเราทำไมเนี่ย คนที่จะมาเออเป็นลูกค้าเราก็ไม่ใช่ตัวเตี้ยกระเปียกเดียว ต้องไปอบรมหน่อยแหละฮะ นี่เธอเข้ามาในบริษัทฉันได้ยังไงอ่ะมาบุกรุกได้ยังไง ไม่ใช่บริษัทเธอซะหน่อยลูกค้าก็ไม่ใช่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฉันเป็นลูกค้าของบริษัทคุณค่ะ จะมาไล่แบบนี้ได้ยังไง ฮะ ไหนมาเรียกผู้จัดการมาคุยสิ อย่ามาอ้างว่าเป็นลูกค้าเลย ตัวกระเปียกเดียวจะมาเป็นลูกค้าได้ยังไง ตัวเตี้ยเท่าโพนี่ฉันอยาก นี่เธอกล้าดียังไง มา body shaming ฉัน นี่คนเราดูจาก เอ่อรูปร่างภายนอกเหรอเนี่ย บริษัทนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอ ไหนฉันอยากเห็นหน้าผู้จัดการจริงๆ ได้อยากเจอหน้ามากใช่ไหมแต่ฉันจะไปเรียกมาให้เลยฮะ ทำไมบริษัทนี้ถึงดูคนจากรูปร่างภายนอกนะ นี่คือหน้าตาผู้จัดการของเรา ไหนใครกัน ใครที่อยากเห็นหน้าฉันมากแล้วมาบุกรุกบริษัทของฉัน นี่เลยค่ะผู้จัดการ นี่เลย ฉันขอตัวไป ทำหน้าที่ของฉันก่อนละกันนะคะ นี่เธอเป็นใครกันถึงมากล้าบุกรุกบริษัทฉันได้ ก็เป็นลูกค้ายังไงล่ะคะ คนของบริษัทคุณอะมาดูคนจากรูปร่างภายนอก ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าคุณจะดูด้วยเหมือนกันไหม <gasps> นี่คุณคือลูกค้าของเราเหรอคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ทางบริษัท รองพื้นกันกระสุนของเราจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ และเราจะไล่ยามคนนั้นออกเลยค่ะ ฉันหวังว่า บริษัทของคุณจะดีขึ้นนะคะ และฉันก็จะไม่ร่วมงานกับคุณแล้ว
แสนคน สำหรับคุณผู้ชมที่จะร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้ สามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี เลขที่บัญชี หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งเก้าเจ็ด ห้าเก้าเก้าสี่ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี กองทุนส่งเสริมการ